เมื่อเราตำพริกกับกระเทียมแล้วเราจะตั้งหม้อใส่น้ำใบย่านางลงไป แล้วก็ตามด้วยใบขี้เหล็กค่ะ เมื่อใบขี้เหล็กสุกแล้วนะคะ ปิดท้ายเราจะใส่ด้วยผักต่างๆ ที่เราเตรียมไว้ค่ะ และเราก็จะได้แกงขี้เหล็กหน้าตาแบบนี้เลยค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้ชวนทำแกงขี้เหล็กน้ำใบย่านางค่ะ วิธีการทำในวัตถุดิบจะมีอะไรบ้างเดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ วัตถุดิบของเรานะคะ จะมีหอมกระเทียมค่ะตะไคร้แล้วก็ใบขี้เหล็กค่ะ ใบขี้เหล็กนะคะจะต้องเอาเฉพาะตัวยอดอ่อนๆนะคะนำมาต้มประมาณ 2-3 น้ำใบขี้เหล็กจะไม่ขมค่ะ แล้วก็ตามด้วยพริกแดงจินดาค่ะ แล้วก็พริกกะเหรี่ยงเพื่อโรยหน้าค่ะ แล้วก็ชะอม ผักชีลาว ต้นหอม แล้วก็ใบแมงลักค่ะ แล้วก็ที่ขาดไม่ได้คือน้ำใบย่านางนะคะ ขั้นแรกนะคะ เราจะบุบตะไคร้ไว้ก่อนค่ะ แล้วก็หั่นเป็นข้อๆแล้วก็ตามด้วยต้นหอมนะคะ แล้วก็จะหั่นเป็นข้อๆเหมือนกันค่ะ ส่วนใบแมงลักเราจะเด็ดเอาเฉพาะใบนะคะ แล้วก็ชะอมเราก็จะเด็ดเฉพาะยอดอ่อนค่ะ แล้วก็ตามด้วยผักชีลาวเราก็จะหั่นเป็นข้อๆเหมือนกันค่ะ เราจะเด็ดชะอมแบบนี้เลยนะคะ เอาเฉพาะยอดอ่อนค่ะ ขั้นตอนต่อมานะคะ เราจะมาตำพริกหอมแดงแล้วก็กระเทียมค่ะ ใส่เกลือลงไปสัก1ช้อนชาค่ะ จากนั้นก็ตำได้เลยค่ะ เมื่อตำพริกต้นหอมกระเทียมเสร็จแล้วนะคะ เราจะตั้งหม้อค่ะ ใส่พริกที่เราตำลงไปเลยค่ะ แล้วก็ตามด้วยน้ำใบย่านาง 500 ml นะคะ แล้วก็ใส่ใบขี้เหล็กลงไปเลยค่ะ ตามด้วยข่าแล้วก็ตะไคร้ค่ะ เคล็ดลับอีกอย่างหนึ่งนะคะ ที่จะทำให้ใบขี้เหล็กไม่ขมนะคะ ก็คือเราจะต้องต้มประมาณ 2-3 น้ำใบขี้เหล็กจะไม่ขมค่ะ เมื่อหม้อเดือดแล้วเราจะมาปรุงรสค่ะ ใส่ผงนัวลงไปค่ะ ตามด้วยน้ำปลาร้าแล้วก็น้ำปลาค่ะ เพื่อนๆสามารถปรุงรสชาติตามที่เราต้องการได้เลยนะคะ เมื่อหม้อเดือดแล้วและขี้เหล็กเราสุกแล้วนะคะ เราจะใส่ผักชีลาวลงไปค่ะ แล้วก็ตามด้วยชะอม ใบแมงลัก แล้วก็ต้นหอม แล้วก็พริกลูกโดดค่ะ คนให้เข้ากันสักหน่อยนึงนะคะ เสร็จแล้วปิดเตาได้เลยค่ะ เตรียมพร้อมเสิร์ฟค่ะ ได้กลิ่นหอมของชะอม แล้วก็ใบแมงลัก หอมแตะจมูกมากเลยค่ะ แกงขี้เหล็กนะคะ อารมณ์จะคล้ายๆกับแกงสมุนไพรค่ะ ช่วยให้ระบายอ่อนๆ ดีต่อสุขภาพด้วยค่ะ เหมาะสำหรับคนที่ต้องการที่จะลดน้ำหนักนะคะ หรือว่าใครอยากทานเพื่อสุขภาพก็ได้ค่ะ ยิ่งซดน้ำร้อนๆ ยิ่งคล่องคอค่ะ เพื่อนๆลองไปทำดูนะคะ เมนูสุขภาพอีกเมนูหนึ่งที่อร่อยแล้วก็มีประโยชน์ด้วยค่ะ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชมนะคะ ส่วนคลิปหน้านั้นจะเป็นเมนูอะไร อย่าลืมรอติดตามกันดูนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ